สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญญศรีค่ะ ดิฉันนำเรื่องราวดีๆของตำนานแห่งความงามอันทรงคุณค่า วันนี้เรามาพูดถึงสีผึ้งเจลทองไข่มุกค่ะ ในสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชม ในข้าหบดี ที่มีข้าทาสบริวารมากมายในช่วงของฤดูกาลเข้าพรรษาก็จะมีการหล่อเทียนพรรษา ซึ่งแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวนั้นก็จะต้องนำขี้ผึ้งเนี่ยค่ะ มาทำเป็นเทียนพรรษา วัด บ้าน วัฒนธรรม อันงดงามของพุทธศาสนิกชนของชาวไทยนั้นเป็นสิ่งที่งดงามสืบทอดกันมานะคะ ซึ่งในยุคก่อนนั้นพอช่วงเข้าพรรษาก็จะมีการหล่อเทียนพรรษาที่บ้านกันเลยนะคะ แล้วก็นำเทียนพรรษานั้น ไป ถวาย ในฤดูกาลเทศกาลเข้าพรรษา แต่สิ่งหนึ่งของภูมิปัญญาไทยก็คือการหล่อเทียนนั้นก็จะมีขี้ผึ้งที่เหลือ ขี้ผึ้งนั้นก็จะมาสีปาก จะนำมาสีปากซึ่งช่วยให้ริมฝีปากนั้นชุ่มชื้นค่ะ คนไทยสมัยก่อนนั้นจะต้องเคี้ยวหมากใช่ไหมคะ การเคี้ยวหมากนั้นแน่นอนค่ะว่าปูนนั้นกัดปากแน่นอน แต่ มีความชาญฉลาด ที่ซ่อนอยู่ นั่นคือนำสีผึ้งนั้นมาสีปาก ปากนั้นจะเนียนนุ่มทีเดียวค่ะ และยังไม่พอนะคะ สีผึ้งนั้นก็นำมา ทำเป็นสีผึ้งเจลทองไข่มุก นำสิ่งดีๆค่ะ ส่วนประกอบดีๆ มาผสมผสาน และเป็นสีผึ้งเจลทองไข่มุกนะคะ ซึ่งคนสมัยก่อนน่ะบางครอบครัว เขาก็เรียกว่าสีผึ้งคำ คำก็คือมาจากทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งใช้ในการบำรุงดูแลผิวได้เป็นอย่างดี ตัวเนื้อทองคำนั้นป้องกันแสงแดด ตัวสีผึ้งทำให้ผิวนั้นอ่อนนุ่ม ชุ่มชื้น และลดริ้วรอยได้มากทีเดียว มีประสิทธิภาพสูง คนสมัยก่อนจึงใช้สีผึ้งเจลทองไข่มุกนี่ค่ะ ในการบำรุงดูแลผิวพรรณนะคะ และใช้ได้ผลดีมาก เพราะว่าสีผึ้งนี้เป็นตัวที่บล็อกผิวค่ะ เราเจออากาศภายนอกนะคะ ทั้งแดดทั้งลม และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ล่องลอยมาตามอากาศ แต่สิ่งหนึ่งที่บล็อกผิวได้ ทำให้ผิวนั้นชุ่มชื้น ก็คือสีผึ้งเจลทองไข่มุกนี่แหละค่ะ ผิวหน้าเรายังต้องการบำรุงดูแล ร่างกายสังขารนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ยังต้องดูแลรักษาสังขารร่างกายนี้ให้ปราศจากโรคภัย มีสุขภาพที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงด้วยนะคะ ดูแลกันตั้งแต่วันนี้ด้วยแนวทางธรรมชาติบำบัดนะคะ เพื่อนำสังขารร่างกายนี้ให้อยู่นานที่สุด ปราศจากโรคภัยด้วยนะคะ เพื่อสร้างคุณงามความดี นำไปสร้างบุญสร้างกุศล นี่แหละค่ะ เพื่อเป็นอริยทรัพย์ภายในที่นำติดภพติดชาติไปได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มีความสุขในทุกๆวัน และอย่าลืมดูแลสุขภาพจิตด้วยนะคะ สำคัญ กายกับจิตต้องไปคู่กันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากปัญจศีค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
อาราคาร์ทคอฟฟี่ อาราคาร์ทโดมุริซูชิ